สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเห็นเขาทำกันแบบเนี้ย
เฮ้ยทำไมนายหน้าตาดีจังอะ หึทำไมนายต้องปกปิดขนาดนั้นครับ
มองไม่เห็น
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเทิงนะครับ หมู่บ้าน รักแผ่นดิน เรากำลังเดินทางไป โดยที่ไม่มีจุดหมายเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็คือนักซิ่งระดับโลกนะฮะ นี่ครับคือบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่เรา เดินมา โอ้ ก็อยู่ใกล้ๆภูชีฟ้านะ เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปเราก็จะไปกางเต็นท์กันที่ภูชีฟ้านะครับ
มองไม่เห็น เฮ้ยเสือ
ไหนนี่ เสือสามตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
นั่นไงเสือ
อ๋อ เดี๋ยวเราเจอเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นบางทาง สองตัวเลย
ตัวนี้คือ นั่งพับเพียบอยู่ นะครับ แล้วก็ ไอตัวนี้คือไก่ บายบาย นะครับ ที่นี่ดวงอาทิตย์จะขึ้นช้า กว่าข้างล่างนะ เพราะว่า ภูเขาบังไว้อยู่ ก็เลยทำให้ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นตอนประมาณเจ็ดโมงกว่า ทำไมหอบครับ นายหอบทำไมอ่ะ
เหนื่อย
โอเค ไปต่อกัน ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย ตรงนี้คืออะไร
คือ บ้าน
โอเค น่าจะเป็นที่เก็บของเนาะ
ไปเก็บข้าว
เฮ้ย ผักไร้สาร ดูสิ น่ากินมากเลย ต่อไปเป็นทางลงนะ เดี๋ยวเราถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมใหม่อันนี้วิววิววิวระหว่างเราเดินนะ สวย นะครับ สวยมาก ระวังรถครับระวังรถ ระหว่างเดินก็ต้องระวังรถด้วยนะ ตอนนี้ครับเรากำลังเดินลงนะครับ สังเกตนะครับว่าตัวเราก็ เดินกระแทกนะครับแต่กล้องนิ่งมากครับ เปิดระบบกันสั่นไว้นะฮะ อ่าสวัสดีเออเจอกัน โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปตามไปกำลังเดินไปอยู่ รู้จักทุกคนนะครับ เฮ้ยอ่าตอนนี้นะฮะเราก็ ถึงโรงเรียนรักแผ่นดินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรถยนต์นะ
วันนี้เป็นวันอ่าอังคารนะเด็กมาเรียนกันหรือเปล่า น่าจะมานะเราลงไปหาเด็กๆกันไหม นะครับบรรยากาศนะฮะ เป็นทางโค้งสาดโค้งขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมาเจอไอ้นี่ยืนอยู่ นะครับ